ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการวาไรตี้ทีน
เฮ้ย น้องครับ น้องครับรบกวนนิดนึงครับที่กล้องพี่เป็นอะไรไม่รู้มันโฟกัสไม่ได้ถ่ายอะไรก็ไม่ได้
อ๋อพี่ต้องเปิดกล้องก่อนนะครับก่อนถ่ายครับพี่ครับครับ
เอา จริงครับ
ครับผม
เวรกรรมนะครับอ๋อนี่ต้องเปิดกล้องก่อนใช่ไหมครับ
อ่านี่ ครับ
แหม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Variety Teen ครับ Variety มันๆของคนที่ยังมีวัยและหัวใจเป็นทีนเช่นคุณครับ วันนี้กลับมาอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง กล้องที่ผมถืออยู่นี้แล้วก็น้องข้างๆที่ยืนข้างๆผมนี้เป็นน้องคนที่ทำงานแล้วมีกล้องเป็นอาวุธครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสนทนากับเขาในตอนที่ชื่อว่าคนสร้างภาพครับเชิญครับ ไปครับน้อง ก่อนหน้านั้นเราเรียนวิดีโอ
คือ ก็ถ่ายเล่นถ่ายเล่นบ้าง
อือฮึอือ
รับงานเล่นๆบ้างแต่ไม่ได้จริงจังมาก
ไม่ได้จริงจังมากขึ้นคุณต้องรอให้เช้าเพื่อจะถ่ายมาคู่กันไอ้นี่เอากางเกงมาแล้วเรียบร้อย
ครับ ใช่
ทุกอย่างพร้อม
ใช่
จะถ่ายแสงเช้า
ฟ้าปิด
ไม่มีแสง
ใช่
ตอนที่เราเรียนอยู่กับตอนที่จบออกมาชีวิต ต่างกันเยอะไหมชีวิตการการต่อสู้ชีวิตการดำเนินชีวิตในโลก
คือ ต้องบอกอย่างนี้ชีวิตผมตั้งแต่เรียนตั้งแต่เข้ามาในกรุงเทพ
ครับ
ผมเริ่มทำงานตั้งแต่ อยู่ปีหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ชีวิตผมยังไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่าต้องทำงานตลอด
อืม
ทำงานตลอด
เอาละครับผมอยู่ในวงล้อมของน้องๆ ซึ่งวันนี้อาจจะ จริงๆผมไม่ค่อยอยากจัดอะวันนี้ดูหันไปทางซ้ายทางขวาก็ไม่ค่อยมีความสดใสเท่าไหร่ แต่แต่เขาใช้อาวุธที่อยู่ตรงหน้านี้สร้างทุกอย่างให้ออกมาเป็นภาพ โดยใช้ชื่อกลุ่มหนึ่งว่าคนสร้างภาพนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นยังไงเอาข้างนี้ก่อน หรือ ข้างนี้แล้วกันนะอ่ะแนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัว
สวัสดีครับผมโดครับ ช่างภาพอิสระครับ
ช่างภาพอิสระ ขอชื่อเล่นอีกที
โดครับ
โดะนะครับ โดะ ญี่ปุ่นนะฮะ
<laughs> เกาหลีครับ
เกาหลี น้องโดะนะครับช่างภาพอิสระเรียนจบแล้ว
ครับผม
จบแล้วจากที่
มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ
จันทร์เกษมคณะ
ศึกษาศาสตร์เอกเทคโนโลยี
ตรงไหมตรงนะตรงกับที่ค่อนข้างใกล้เคียงความเป็นจริงนะโอเคอ่ะถัดมาด้านนี้
ค่อนข้าง
สวัสดีครับผมมี่ครับ
น้องมี่
ครับผม
อ่าฮะเรียนอยู่
เรียนอยู่ครับตอนนี้เรียนอยู่
ที่ไหนครับ
มหาลัยบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ
บ้านสมเด็จเจ้าพระยาคณะ
ศึกษาศาสตร์ครับ
ศึกษาศาสตร์เอก
สังคมศึกษาครับ
สังคมศึกษาก็ก็มีเกี่ยวข้องนิดนึงศึกษาศาสตร์มีเกี่ยวข้องกับกล้องไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ตรง
มีบ้าง ไม่ตรงแต่เรามามาทำงานตรงนี้ด้วย
ครับผม ครับผมชื่นชอบในการถ่ายรูปครับ
ในการถ่ายรูป
ครับผม
อ่าถัดไป
สวัสดีครับผมต้อมครับ
ต้อง
ทำงานที่บริษัทเพื่อนครับ
ทำงานที่บริษัทเพื่อน
ครับผม
เรียนจบแล้วหรือ
ไม่จบ
ไม่จบนะฮะเรื่องคุณต้อมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปคุยเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตผมเลย เพราะว่าเรื่องคุณต้อมนี่หักสุดคือหักมุมเลี้ยวไปเลี้ยวมาแต่สองคนนี้ยังโอเคยังประคองชีวิตผมได้เรื่อยๆเดี๋ยวพอหลังจากคุยกับสองท่านนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเจอเรื่องของน้องต้อมนี่แล้วท่านผู้ชมจะจะเข้าใจว่าทำไมถึงเอาเขาเป็นหมัดเด็ดสุดท้ายนะเดี๋ยวเรามามาด้านนี้ก่อนนะฮะ น้องโดะน้องโดะจบที่จันทร์เกษม
ครับ
ก่อนหน้านี้ ทำไมถึงมารักเรื่องกล้องอะไรยังไงเข้ามาได้ยังไง
อืม จากที่ฝึกงานมาครับฝึกงานที่นิตยสารแห่งหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งตอนแรกๆก็ฝึกทางด้านวิดีโอ
วิดีโอ
ถ่ายวิดีโอทำรายการ
อืม
ก็ ช่วงฝึกงานสิบแปดวันสุดท้าย
อืม
พอดีพี่เลี้ยงช่างภาพวิดีโอได้ลาออก
การฝึกงานหมายความว่าเราเรียนที่จันทร์เกษมแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็
จบแล้วอีก
จะปีสี่ปีสี่แล้วจะจบแล้ว
ปีสี่เลยครับ
ก็เป็นการฝึกงาน
ใช่
อ่าแล้วก็ไปฝึกงานแล้วก็สิบแปดวันสุดท้ายด้วย
ใช่ พี่เลี้ยงถ่ายวิดีโอเขาลาออก
อืม
ผมก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหน เลยไปขอ พี่ช่างภาพนิ่งไปอยู่กองแฟชั่น
อืม ในที่สถานที่เราฝึกงาน
ใช่ครับ
นั้นเราฝึกงานที่
ที่นิตยสาร
บอกได้เลยบอกได้เลย
ทีวีพูครับ
ทีวีพูอ่าโอเค
ก็
ก็ขอย้ายไปอยู่กองภาพนิ่ง
ใช่ครับ
อ่า
ก็ได้ออกกองประมาณ ครั้งเดียว
ครั้งเดียวจากสิบแปดวันที่เหลือ
ครั้งเดียว ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ออกครั้งเดียวก็ ก็ไปนั่งคุมหน้าจอคอมเขา
อ่า
ดูว่าตำหนิตรงไหนบ้าง
เพราะเขาเป็นคนถ่ายเราก็มาดูหน้าจอคอมอ่า
ใช่ใช่ ใช่ ก็คือไปเป็นผู้ช่วย
ครับ
ครับ ก็ไปดูก็หลังจากวันนั้นก็เขาก็ ชวนมาเป็นช่างภาพของออฟฟิศ
อืมหลังจากฝึกงานเสร็จ
ก็คือฝึก ใช่
ครั้งเดียวนั่นแหละแล้วรู้จักเขาในวันนั้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีการติดต่อกันก็ชวนมาทำงานเป็นช่างภาพ ของออฟฟิศในทีวีพู
ก็ได้กลับไปอยู่บ้านสองสามเดือนกว่าจะมา
ได้อ๋อหมายถึงเรียนจบ
ใช่ครับ
แล้วก็กลับไปอยู่ที่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดที่จังหวัด
ยะลาครับอำเภอเบตง
เย ไม่น่ากลับมาได้
<laughs>
ที่ยะลาเบตงด้วยอ่าฮะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นสองสามเดือนก็กลับมาทำงานที่ที่ที่ทีวีพูเลยบรรจุเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อันนี้คือเป็นจุดเริ่มที่เราได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับภาพนิ่ง
ใช่ครับ
นะฮะแต่ตอนนั้นเราเรียนเรา
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริง
อ่าอ่า
ที่ที่ที่เข้ามาในวงการภาพนิ่ง
มองการภาพนิ่งนะฮะคือก่อนหน้านั้นเราเรียนวิดีโอ
คือ ก็ถ่ายเล่นถ่ายเล่นบ้าง
อือฮึอือ
รับงานเล่นๆบ้างแต่ไม่ได้จริงจังมาก
ไม่ได้จริงจังมากทีนี้ทีนี้ตอนที่เราบอก ไปฝึกงาน เป็นช่างถ่ายวิดีโอ
ใช่
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเราเลือกเรียนก็คณะศึกษาศาสตร์ เอกเทคโนโลยีการศึกษา
แขนงมัลติมีเดีย
มัลติมีเดียอ่าซึ่งมันมันเป็นการถ่ายอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้เจาะจงลึกไปที่ภาพนิ่งโดยเฉพาะโฟกัสตรงนั้น
ก็ภาพนิ่งก็เรียน ปีหนึ่งเป็นพื้นฐาน
อืม
เพราะว่าทุกทุกรุ่นต้องเรียนพื้นฐานปีหนึ่ง
อืมอืม
พื้นฐานภาพนิ่งอยู่แล้ว
อืมกำลังจะถามว่าคือคุณคุณมาเจอการถ่ายภาพนิ่งนู่นหลังจากคุณจบมาสองสามเดือนนู่น
ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้เหมือนบางคนที่บางคนผมผมผมเจอบางท่านที่มีความใฝ่ฝันอย่างอื่นเช่นอ๋อตอนนี้ผมอายุสมมติสมมติตอนนี้ผมอายุยี่สิบห้าครับผมผมรักอาชีพนี้ตั้งแต่แปดขวบเลยครับผมก็ฝ่าฟันมาแปดขวบจนตอนนี้ผมได้อาชีพนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเพิ่งมาเพิ่งมาหลังจบ
ครับ มาถูเอาตอนนี้เลยครับ <laughs> ถ่ายเอาตอนนี้เลยครับ
<laughs> ซึ่ง เออแต่แล้วจริงๆความฝันวัยเด็กของเราเราชอบที่จะทำอะไรอะไรยังไง
ที่จริงความฝันวัยเด็กผมไม่เคยมีฮะ <laughs> ผมผมไม่เคยได้ฝันอะไรมากมายสูงขนาดนั้น
ไม่เคย เออคุณคุณนอนหลับลึกอย่างเดียวเลยไม่มีฝัน
ครับก็คือตอนเรียนที่จริงคือที่ฝันที่จริงตอนเรียนปตรีเนี่ยอยากเป็นโปรดิวเซอร์คนเนี้ย
ครับ อยากเป็นโปรดิวเซอร์
พวกตัดต่อพวกเนี้ยใช่ใช่อยากเป็นผู้กำกับอะไรประมาณนี้ครับ
ตัดต่ออ่าในในกองถ่าย ได้อ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แต่ก็ มาทางนี้ได้ไงก็ไม่รู้
เออคือคือเหมือนว่าเหมือนว่าสถานการณ์พาไป
<laughs> ใช่
อ่าพอพอ ตรงนี้คืออยู่ในแนวแนวสิ่งที่สิ่งที่เราเรียนมา
ใช่ใช่
แล้วแล้วตอนนั้นตอนที่เลือกที่จะเข้ามาจันทร์เกษมเนี่ยเราเรารักในสิ่งที่เราเลือกมาไหม คือตอนแรกเลือกคณะนี้เอกนี้เพื่อจะเป็นครูทำเด็กเสิร์ฟร้านข้าวนานแค่ไหนถึงซื้อสามารถซื้อกล้องตัวแรกได้เฮ้ยสิบอย่างแล้วนะฮะนี่นี่เฉพาะ ขอโทษนะเฉพาะกล้องอย่างเดียวหากินได้สิบอย่างแล้วนะ เรารักในสิ่งที่เราเลือกมาไหม
ก็ตั้งใจจะเป็นครูอยู่แล้วตอนแรก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
คือมันมันมันวนไปหมดชีวิตผม
อ่า
<laughs> แต่แรกคือตั้งใจจะเป็นครู แต่บังเอิญว่าเอกนี้ ต้องเรียนสี่ปีซึ่งไม่ได้วุฒิครู
อืม
อ่ะฮะมันก็เลยเป็นครูไม่ได้
อืม
เพราะว่า
เอกนี้คือเอกที่เราเลือกเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราทำไมเราไม่เลือกเอกที่มันจะเป็นครูได้ไปเลยล่ะตอนนั้น
ก็ตอนแรกตอนแรกต้องเรียนเพิ่มอีกปีหนึ่งถึงเป็นครูได้
เป็นห้าปี
อ่าฮะแต่พอมาหลักสูตรหลังนี้
อืม ห้าปีโดขอลาดีกว่า
เขา เหมือนกับว่า ไม่ให้เรียนต่อเพิ่ม
อือฮึอือฮึ
อ่าฮะยังไงก็ไม่รู้แต่ไม่ได้วุฒิครู
ไม่ได้วุฒิครูอ่าฮะอ่าฮะ
ครับ ก็เลยหยุดมาแค่
อ๋อก็เลยเรียนเรียนเรื่องนี้มาแค่สี่ปีอ๋อคือตอนแรกเลือกคณะนี้เอกนี้เพื่อจะเป็นครูแล้วเดี๋ยวไปเรียนอีกปีหนึ่งเป็นห้าปีภายหลังแต่พอเรียนไปเรียนมาเอ้าเขาไม่ให้เรียนเพิ่มซะงั้น
ใช่ ใช่
เอาก็เลยเอาแค่นี้ก็แค่นี้กลับใต้ดีกว่าไปกู้ระเบิดดีกว่าอะไรประมาณนั้น นะก็เลยกลับไปที่ยะลาอ่าแล้วก็ถูกเรียกตัวกลับมา
ครับ ใช่
ซึ่งมาช่วยงานถ่ายภาพนิ่ง พอพอมาถ่ายภาพนิ่งแล้วยังไงมันมีอะไรผูกพันกับมันหรือยัง ตั้งแต่จบมาจนถึงตอนนี้
ก็ ก็
มันเริ่มเป็นแฟนเราหรือยัง
ติดตัวเลยครับตอนนี้
ติดตัวเลยแค่นี้
<laughs> ไปไหนมาไหนก็มีแต่กล้อง
ตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้ตอนนี้จบมากี่ปีละ
จบมานี่ปีเข้าปีที่สาม
เข้าปีที่สาม นักข่าว ของทางเรา
ครับ
มีข่าวรายงานมาว่าคุณเป็นคนที่เป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ที่งาน คือสุดอะ
ครับ
หนาแน่นเอียด คือคือจนแจกจ่ายเพื่อนจนแน่นไปทั้งหมดอะจริงปะ
<laughs> ไม่ไม่ขนาดนั้นครับก็
อ่าฮะอ่าฮะ
มีบ้าง
มีบ้างตอนเรียน เราทำงานไปด้วยไหม
ตอนเรียนทำงานครับตั้งแต่ ผมเริ่มทำงานตั้งแต่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ครับ
ทำงานอะไร
ซื้อซื้อกล้องตัวแรกทำงาน
เราทำงานอะไร
ได้ตังค์ตัวเองเลยเป็น เด็กเสิร์ฟที่ร้านร้านข้าว
เป็นเด็กเด็กเสิร์ฟร้านข้าว
ครับ
ได้วันเท่าไหร่ตอนนั้น
ได้วันเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคือ
เป็นเดือน
คือคือ ไม่มีก็ขอที่ร้านซึ่งที่ร้านเป็นพี่ที่รู้จัก
เป็นพี่รู้จักแต่ไม่ใช่ญาติกันถูกไหม
อ่าฮะอ่า
เอ่อตอนนี้จบมาสามปีแล้วเรียนมหาลัยสี่ปีทั้งหมดย้อนไปหกปีที่แล้ว
ครับ
คุณทำงานครั้งแรกเป็นเด็กเสิร์ฟร้านข้าว
ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกอยากเป็นครูมาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านข้าวอ่าอ่าแล้วก็มาอยากเป็น produce
คือคือถึงถึงบอกไงว่าชีวิตผมก็ไม่ค่อยมีเป้าหมายอะไรมากมาย
มันไป เออเป็นเถาวัลย์เลยประมาณนั้นอ่าไม่เป็นไรพอตอนนั้นทำงานเด็กเสิร์ฟร้านข้าวทำอยู่นานแค่ไหน
ใช่ครับ ทำตลอดจน
จนจบเลยจนจบปีสี่
ใช่ครับ ครับ
ทำทำเด็กเสิร์ฟร้านข้าวนานแค่ไหนถึงซื้อสามารถซื้อกล้องตัวแรกได้
ขึ้นปีสองได้ซื้อตอนนั้นกล้องตัวแรกก็ สี่ร้อยดีตัวแรกมือสองด้วย
สี่ มือสองสี่ร้อยดียี่ห้อ
ซื้อ Canon นี่แหละครับ
Canon
ครับ ซื้อด้วยตังค์ตัวเองประมาณหมื่นสองนะฮะถ้าจำไม่ผิด
มูลค่าตอนนั้น หมื่นสองเออประมาณหมื่น
รวมเลนส์ก็สองหมื่นกว่าบาท
รวมเลนส์สองหมื่นกว่าบาทเออ
เลนส์ก็ยังอยู่ยันทุกวันนี้ไม่ได้ขายด้วย
ชุด เออคืออันนั้นเป็นกล้องประวัติศาสตร์ของเราไปแล้วอยู่ครบชุดไหม
กล้อง กล้องขายไปแล้วเหลือแต่เลนส์เหลือแต่เลนส์
เอากล้องไปแล้วเอาเหลือแต่เลนส์อ่าแต่เลนส์ยังเก็บไว้อยู่อ่ะแล้วแล้วณตอนนั้นเนี่ยรายได้ที่ได้จากการที่เราทำงานเราเอามาเรื่องเรียนด้วยป่ะ
เรื่องเรียนด้วยเรื่องเรียนก็ขอที่บ้าน
อ๋อเรื่องเรียนขอที่บ้านแยกส่วนไว้
ครับ ครับ
อันที่ได้จากการทำงานเนี่ยก็เอามาซื้ออุปกรณ์กล้องซื้ออะไรพวกนั้น อ่าฮะอ่าฮะพอเรียนจบถึงปีสี่ปุ๊บเปลี่ยนกล้องมันมีอะไรยังไงงานเข้ามาเยอะขึ้นไหมหรือยังไง
ก็งานเริ่มมาเยอะขึ้นตั้งแต่ออกจากงานประจำครับเพราะว่าเราต้องโฆษณาตัวเอง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนจบปุ๊บในขณะที่เรียนเราทำเราทำเสิร์ฟมาตลอดพอจบปุ๊บเข้างานประจำ
ด้วย ครับ
จากทีวีพูถูกไหม
ใช่
พออยู่งานประจำก็มีงานมาเรื่อยๆทั้งงานประจำมีอยู่แล้ว
ใช่
แล้วจ็อบนอกด้วย
ใช่
ทำทีวีพูอยู่นานแค่ไหน
ประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีครับ
เกือบเกือบสองปี
ครับ
แล้วก็ออกมาก็ออกมาประมาณปีกว่าๆเนี่ยนะแล้วก็มารับงานจ็อบนอก ซึ่งเยอะมาก เราโฆษณาตัวเองอย่างไร
ก็ผ่าน Facebook เพื่อนๆแชร์แฟนเพจอะไรกันประมาณนี้
อ่า อ่าฮะอ่า
ครับ
ก็ในในการแชร์ตรงนั้นมันก็จะมีภาพผลงานของเรา
ใช่ใช่ใช่
ก็ลิงก์กันตามกันไป
ใช่
อืมซึ่งงานที่เรารับคือหนึ่งถ่ายภาพทั่วไป
ทั่วไปทุกอย่าง
งานแต่ง
งานแต่งงาน
งานรับปริญญา งานบวชมีไหม
มีครับ
งานศพมียัง
เคยมีเลยครับ
เคยมีแล้ว
ถ่ายหน้าศพนี่เลยครับ
หน้าศพเลยมีงานอะไรอีก นอกจากที่ผม บอก
pack shot แฟชั่นก็รับถ่ายครับ
อะไรช็อตนะ
pack shot ถ่าย
pack shot แปลว่า
สินค้า
สินค้า pack shot อ่าแฟชั่นที่เดินแฟชั่นทั่วๆไป
งานเสื้อผ้า
อ่ามี
ไม่ไม่ใช่เดินแฟชั่นแค่วอล์กนะ
อ๋อโอเคถ่ายภาพนิ่งเป็นแฟชั่นโอเค
คือแฟชั่นเสื้อผ้า อ่ะ
อ่าแล้วแล้วมีอะไรอีกที่ผมผมและท่านผู้ชมยังไม่รู้ว่าสามารถรับงานอะไรได้มั่งอ่านอกจากเจ็ดงานแล้วมีอะไรอีก
มีอะไรอีกอ่ะ
อ่า
นึกไม่ออกละ
นึกไม่ออกอ่าไม่เป็นไร
ครับ
คืองานแต่งนะงานรับปริญญา งานบวชนะงานศพนะ pack shot แฟชั่น
พรีเวดดิ้ง
พรีเวดดิ้ง
อ่าฮะ
ก็คือก่อนแต่งงานใช่ไหมก็มีผู้อัลบั้มนะ
ใช่
มีอะไรอีก
มีอะไรอีกอ่ะ ถ่าย
ตามสตูมีไหมที่เขาแต่ละคนเอาอยากถ่ายปุ๊บแล้วก็เขามีสตูด้วย
สตูมีครับ มีมี มีถ่ายสตูก็ก็จะเป็นกลุ่มแฟชั่น
กึ่งแฟชั่นนะฮะแต่ถ้าเป็นแฟชั่นทั่วๆไปก็อาจจะถ่ายเป็นแค่เสื้อเอาแค่แค่เสื้ออย่างเดียวแต่ถ้าเกิดสตูบางคนเอาหน้าเรา
ใช่ใช่ อ่า
อ่าใช่ไหม
ถ่าย beauty
อ่า beauty อีก
beauty ก็พวกเครื่อง
อ่าเครื่องสำอาง เออนี่สิบอย่างแล้วนะฮะนี่นี่เฉพาะ ขอโทษนะเฉพาะกล้องอย่างเดียวหากินได้สิบอย่างแล้วนะอ่าถ้าเกิดคุณคิดที่จะหาช่องทางนะสำหรับท่านที่ชมรายการอยู่นะฮะ ตอนที่เราเรียนอยู่กับตอนที่จบออกมาชีวิต ต่างกันเยอะไหมชีวิตการการต่อสู้ชีวิตการดำเนินชีวิตในโลก
คือ ต้องบอกอย่างนี้ชีวิตผมตั้งแต่เรียนตั้งแต่เข้ามาในกรุงเทพ
ครับ
ผมเริ่มทำงานตั้งแต่ อยู่ปีหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ชีวิตผมยังไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่าต้องทำงานตลอด
อืม
ทำงานตลอด
อยากจะถามว่าตอนนั้นพอเริ่มเริ่มเข้ามา เรื่องกล้องแล้ว
ครับ
งานชิ้นแรกเลยที่ที่ได้ได้เงินจากการถ่ายภาพนิ่งเนี่ย คืองานอะไรแล้วได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่
ก็เป็นงานถ่ายแฟชั่นเสื้อผ้า
ถ่ายแฟชั่นเสื้อผ้าก็คือมีมีหุ่นก็คือก็คือนายแบบนางแบบ
ครับ ใช่ครับ
มาใส่เสื้อผ้าแล้วก็ถ่าย กี่โมงถึงกี่โมงอะไรยังไง
ประมาณสามชั่วโมงประมาณบ่ายโมงเขานัดว่าบ่ายโมงถึงบ่ายสามประมาณ
บ่ายโมงถึงบ่ายสามสามชั่วโมง
เลทๆหน่อยครับประมาณ
อืม แล้วได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพัน
ครับ
รายจ่ายส่วนตัวของเราเนี่ยเฉลี่ยประมาณตั้งแต่เรียนกับตอนนี้ต่างกันไหม
ต่างกันเยอะมาก
เหรอ
พอตอนเรียนประหยัดมาก
อืมอืม
เพราะว่า จะขอทางบ้านก็ยังไงอยู่
อืมอืม
แล้วก็ต้องทำงานด้วย
คือขอในส่วนหนึ่งคือขอเฉพาะที่เขาเขาเขากำหนดมาให้เรา
ใช่ ใช่ใช่ ก็คือเฉพาะ ที่เขาส่งให้เรา
อ่าอ่าอ่า
แต่พอมาทำงานปุ๊บ เงินมันเป็นของเราแล้ว
อืม
เราทำงานเองแล้ว
อืม
คือจะส่งทางบ้านก็ เราก็เอาของเราส่งให้
อ่าพอเรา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 ทำงานเราเอาเงินเราส่งให้เจ้าบ้านด้วย
<laughs> ใช่ ส่วนรายรายจ่ายก็คือ มันก็ ต้องเยอะกว่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นตังค์ของเราแล้ว
อ่าอ่าอ่าคือคือแทนที่จะรับเงินจากทางบ้านไม่รับแล้วใช่ไหมเราก็ส่งกลับให้ที่บ้านด้วยแล้วรายจ่ายของเราก็ต้องคือไม่มีลดลงมีแต่เพิ่มขึ้นใช่ไหม
ไม่ ก็ตั้งแต่จบมาก็ไม่ได้ขอทางบ้านสักบาท
ไม่ได้ขอเลยอ่าฮะอ่าฮะ ตอนที่เราเรียนอยู่กับตอนที่จบออกมาชีวิต ต่างกันเยอะไหมชีวิตการการต่อสู้ชีวิตการดำเนินชีวิตในโลก
คือ ต้องบอกอย่างนี้ชีวิตผมตั้งแต่เรียนตั้งแต่เข้ามาในกรุงเทพ
ครับ
ผมเริ่มทำงานตั้งแต่ อยู่ปีหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ชีวิตผมยังไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่าต้องทำงานตลอด
อืม
ทำงานตลอดเปลี่ยนแค่ที่ว่าตำแหน่งคือตอนนั้นเรียนตอนนี้ทำงาน
อืม ตอนนี้ทำงานอืม
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนที่ตำแหน่งตำแหน่งสายงาน
ก็แค่นั้น ใช่
จากจากผู้เสิร์ฟ กลายเป็นผู้ถ่ายแทนเท่านั้นเองอ่าฮะ
<laughs>
ผลงานที่ที่ผ่านมามีอะไรที่ ประทับใจกับผลงานชิ้นนั้นมากที่สุดไหม
ประทับใจ
อืมไปทำอะไรมาถ่ายอะไรมาแล้วส่งอะไรมาแล้วทำให้มันโอ้โหชิ้นนี้
อื ม
งานนี้ผมประทับใจมากครับพี่อ่า
ผมประทับใจที่สุดคืองานพรีเวดดิ้ง
pre wedding
เป็นงานแรกที่ผม ได้ถ่าย แล้วก็อยากถ่ายมานานมากถ่ายพรีเวดดิ้งริมทะเล
อืม อืม
ซึ่งผมไม่ได้มีโอกาสตรงนั้นเลย
อืมอืม
เพราะผมเดินสายมารับปริญญา
ใช่ใช่
ซึ่ง งานรับปริญญากับงานพรีเวดดิ้งมัน
ต่างกันเยอะเลยนะ
ค่อนข้างแตกต่าง
อืมอืม
แตกต่างกันมาก
อืมอืม
จากถ่ายคนเดียวกับถ่ายคู่เนี่ย
อืมอืม
คือมันไม่เหมือนกัน
อืม
นะ
วิวทิวทัศน์ของของทะเลอีก
ใช่ อารมณ์ก็คนละแบบ
รับปริญญานี่โอ้โหยังกับยังยังกับงานเทกระจาดอะพูดถึงนะคนมาเบอร์อะไร
ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้แต่พรีเวดดิ้งนี่คุณต้องจัดทุกอย่าง
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ทุกอย่างเราต้อง create ทุกอย่าง
อืมอืม
มันอยู่อยู่ที่การกดแสง
โอเค
กดแสงว่าจะเอาแสงเช้าให้มันเช้าประมาณไหน
อ่าไอ้บางคนที่พูดถึงนี่คือคุณป่ะ ใช่หรือไม่
คือคือ feel มันไม่เหมือนกัน
นั่นคือต้องการไปเอาแสงเช้าเพื่อให้มันเป็นเช้า
ใช่ ใช่
อ่า
แต่
แต่ไปไม่ทัน
มาสาย
เจ้าบ่าวมาสายอืม
นะ พอไปถึงปุ๊บ ข้ามเกาะ
ข้ามเกาะ
ถ่ายแสงเที่ยงเจ้าบ่าว ลืมกางเกง <laughs>
จะจะถ่ายเช้า
อ่ะฮะ
มันมาไม่ทัน
ใช่
พอจะถ่ายเที่ยงไม่ใส่กางเกงมาอีก
อืมลืมกางเกง
ลืมกางเกง
ก็ ต้องให้บอกกลับ
กลับไปเอากางเกง
แล้วถ่ายเจ้าสาวเดี่ยวไว้ก่อน
เออ
อ่ะฮะ แล้ว พอจะก็ก็เลยต้องอยู่อีกวันหนึ่ง เพื่อเก็บเพื่อเก็บแสงเช้า
เอาละคราวนี้ได้เต็มที่เออคราวนี้ได้เต็มที่แล้ว
บังเอิญอีกวันหนึ่ง ฟ้าปิด
ไม่มีแสงอีก
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแสงเที่ยงไอ้เจ้าบ่าวลืมกางเกง
ใช่
ข้ามเกาะไปเอากางเกงแล้วกลับมาแล้วก็มาถ่ายกับเจ้าบ่าวมันก็จะใกล้ๆเย็นแล้วสิใช่ไหมเพื่อมันถ่ายคู่
อ่า ใช่ กลับกลับกลับมาไม่ทัน
ไม่ทันที่จะถ่าย
ไม่ใช่
ไม่ทันที่ถ่ายคู่กันในวันนั้นต่อเพราะฉะนั้นตอนเย็นมืดแล้วถ่ายไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่
ถูกไหมคราวนี้เราคุณก็จะมีภาพแสงเที่ยงของเจ้าสาวคนเดียวอยู่ตอนนั้น
ใช่ อ่าฮะ ใช่ใช่
อ่ะวันรุ่งขึ้นคุณต้องรอ
แสงเช้า
ให้เช้าเพื่อจะถ่ายมาคู่กันไอ้นี่เอากางเกงมาแล้วเรียบร้อย
ใช่
ทุกอย่างพร้อม
ใช่
จะถ่ายแสงเช้า
ฟ้าปิด
ไม่มีแสง
ใช่
ไอ้คู่นี้ไอ้คู่นี้มันแต่งงานวันอะไร
ก็ <laughs> ก็เลยต้องรอเที่ยง
รอเที่ยงเพื่อถ่ายคู่แสงเที่ยง
เพื่อให้ฟ้าเปิดจะได้มีแดด
อ่า อ่าฮะ
คือผมเป็นคนชอบถ่ายภาพกลางแดดมาก
กลางแดดอ่า
ใช่เพราะว่า ผมชอบอะไรต้องจัดแสง
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แบบนี้ ผมไม่ชอบถ่ายพวก แบบ
ในสตู
อยู่ๆก็ถ่าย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 คือ
อ่าโอเคโอเคผมเข้าใจ
ผมอยากจัดแสงจัดผ้าอะไรเป็นของตัวเอง
โอเค
ตามสไตล์ของผมคือ
ดะสไตล์อ่ะโดโดสไตล์โดสไตล์
งานงาน งานงานผมจะมาสไตล์นี้อยู่แล้ว
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ แล้วเราเราวางแผนอนาคตของเราไว้ว่ายังไง
ก็ ก็ ยังอยากเป็นช่างภาพแฟชั่น
ช่างภาพแฟชั่นอ่าฮะ
<laughs> นั่นแหละคือความฝัน
อ่าฮะอ่าฮะ
ตอนนี้ณตอนนี้
อือฮึ
ถ้าถามว่าความฝันใน อดีตของผม
ครับ
นี่แหละคือวันนี้คือความฝันในอดีต
อ่าอ่าโอเค
แต่ถ้าความฝันในปัจจุบัน ก็คือช่างภาพแฟชั่น
โอเค
ครับ
ถ้าเกิดได้เหยียบย่ำช่างภาพแฟชั่นแล้วคุณจะก้าวไปสู่อะไรอีก
มันก็คง สุดแล้วครับ
สุดแล้วอ่ะ
<laughs> สุดแล้วแหละ
อันนี้ก็คือผ่านไปได้คืองาน pre-wedding ที่ที่เราคือจริงๆเป็นเป็นงานที่คุณอยากทำนะ
อยากทำ
ชอบมากกับงานสไตล์แบบนี้
ชอบ ในในใน ในตอนนี้
ในตอนนี้
นะครับ
ซึ่งซึ่งตอนนี้คุณได้ทำไปแล้วน่าหลายงานหรือยัง pre-wedding นี่
หลายงานแล้ว
หลายงานแล้ว
ตั้งแต่วันนั้นมาก็หลายงาน
เออหลายงานแล้วตอนนี้คุณคุณอยู่ในงานที่คุณชอบแล้วแล้วคุณก็กำลังจะอยากจะก้าวไปสู่งานที่คุณถ่ายแฟชั่น
อือฮึ
ซึ่งเป็นแฟชั่น top model โดย by Do
ใช่ครับ
by Do ซึ่งซึ่งเป็นงานแฟชั่นเฉพาะที่ที่ไม่ใช่ที่เราเคยรับมาด้วยแบรนด์ของคนอื่น
อือฮึ ใช่
นะฮะตรงนี้ตรงนี้ขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะ แล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้สนทนากับน้องๆกลุ่มนี้ครับที่ใช้ชื่อเรียกตัวเองว่าคนสร้างภาพครับแล้วเขาก็ใช้ผลงานของเขาผลิตผลงานของเขาออกมามากมายจริงๆครับแต่น่าเสียดายครับซึ่งเวลาของเราหมดลงแต่เพียงเท่านี้ต้องขอบคุณเมเจอร์รัชโยธินและขอบคุณน้องๆทั้งสามท่านด้วยครับขอบคุณครับ วันนี้รายการของเราต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ ครับทีนี้เราเรามาพูดคุยกับสิ่งสวยๆงามๆก่อนนะเพราะทางขวามือผมว่าเขาพร้อมเต็มที่อยู่แล้วนั่นเครื่องเขาแรงไปนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราเรา drop เรา drop เหตุการณ์นิดนึงเพราะห้องร้อนขึ้นมาทีพอมองไปทางนี้
มีเลยไม่มีมีฮะพูดได้เลยว่า ยู วี นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อยู่
กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะพรุ่งนี้จะบอดอยู่แล้ว
ตอนแรกในกลุ่มยังไม่มีผู้หญิงด้วย หนูเข้ามาเป็นผู้หญิงคนแรก อ่ะแล้วพอตายพอ
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
เข้ามาเป็นกระเทยคนแรก แล้วมีเพื่อนผู้หญิงเข้ามาก็เลยแบบเอ้ยจับกลุ่มกันเรามาเป็น costume กันดีกว่าแบบทำเรื่องเสื้อผ้า
อืม
เสียงขยี้มุกด้วยให้มีขยี้มุกอีกเรื่องสาว
เรื่องสาวเรื่องสาวเรื่องสาวนี่ก็
สาวด้วย
ด้วยเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว